พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Luna Origin อีกเช่นเคยครับ วันนี้เขามีกิจกรรมอัปเดตมาใหม่ก็คือเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองครับ แล้วก็มีกิจกรรมแจกของผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ รวมไปถึงบอสโลกตัวใหม่เลเวล100นะครับ เอาพูดตรงๆเลเวล70 ผมยังไม่ได้ตีเลยครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองไปตีบอสเลเวล70 กันดูดีกว่า สำหรับบอสโลกนะครับท่านผู้ชมเข้าไปดูที่เมนูกิจกรรมด้านขวาบนได้เลยเนาะนี่ไง World Boss นั่นเองนะครับก็ผมไม่เคยสาธิตให้ดูเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขายังไม่มีไงแต่ตอนนี้มีเรียบร้อยแล้วนะครับและบอสเนี่ยจะมาตอนบ่าย2นะถ้าเป็นบอสเลเวล70อ่ะมาตอนบ่าย2รอบหนึ่งแล้วก็4ทุ่มรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเลเวล100ด้วยที่เกิดให้ฟังนะฮะก็จะมาตอนบ่าย2ครึ่งนะฮะอีกรอบนึงก็คือ4ทุ่มครึ่งนั่นเองครับแล้วก็ในอนาคตจะมีตัวอื่นด้วยนะ โอ้พระเจ้าท่านผู้ชมดูคนนี่สิ ก็เป็นร้อยจริงๆนะครับก็คือห้องหนึ่งลงได้100คนก็100คนจริงๆครับแต่ยังไม่เริ่มทันทีนะฮะมันจะต้องรออีก10นาทีนะครับดูบริเวณนี้ได้เนาะ ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะแหลกแน่ๆเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปิดชื่อปิดอะไรของผู้เล่นอื่นไปก่อนกันแล้วกันนะครับไม่งั้นเนี่ยบอกเลยแตกแน่นอนตายอย่างเขียดนะฮะนี่ก็คือปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจริงๆแล้วในเนี้ยมีเป็นร้อยคนเลยเนาะเดี๋ยวเราไปบวกบอสเลยนั่นนะบอสมาแล้วดู skill ดู skill นี่ขนาดไม่เปิดคนนะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าในห้องนี้มี100คนนะครับการที่ frame rate จะไม่ตกเลยนั้นเป็นไปได้ยากมากจริงๆนะครับ โอ้โหเป็นไงล่ะแสงสีเสียงจัดเต็มเรียกได้ว่ามองไม่เห็นบอสเลยนะครับเฮ้ยทำเป็นเล่นไปอันดับการทำ damage ของผมอยู่ที่60กว่าทั้งนั้นที่ผมเลเวล47อะนึกภาพออกใช่ป่ะคนอื่นเขาเลเวลสูงๆกันแล้วนะครับเอ้ยใช้ได้นะเนี่ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วไม่เป็นไรเราปั๊มยาทันโอ้โหแตกเลยจ้าแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราจะเกิดใหม่ภายใน5วินาทีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะพอนึกภาพออกแล้วเนาะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันนัวแล้วก็มันขนาดไหนนะฮะงั้นเดี๋ยวผมเอาสรุปมาให้ดูเลยแล้วกันว่าผมจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่สู้ไปประมาณ6นาทีนะครับผมก็สามารถจัดการได้ครับไม่ใช่ผมหรอกคนในห้องก็ช่วยกันลุมสกรรมนะครับแต่ว่าต้องจัดการให้ได้ภายใน20นาทีนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องที่เราได้มาดูเลยก็แล้วกันครับว่าจะได้อะไรโอ้โห ได้ของตีบวกเพียบเลยนี่ขนาดอันดับ80กว่านะอันดับ1จะได้อะไรวะเนี่ย เอาล่ะทีนี้เรามาดูกิจกรรมฮาโลวีนกันบ้างดีกว่าครับก็เปิดตัว quest ขึ้นมาก็ได้ครับเขาจะมีแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้ quest กิจกรรมนะครับลองรับแล้วลองไปทำดูเลยนะครับอ่ะ spoil เลยละกันทำแล้วได้อะไรนะครับนี่ได้ตังค์นะครับแล้วก็ได้พวกหินเสริมแกร่งตีบวกอะไรแบบนี้ และมันมีทั้งหมด3 quest ใช่ป่ะ quest ที่2เนี่ยมันจะได้กล่องสุ่มหิน option เกรดดี ส่วน quest ที่3เนี่ยเราจะได้รับลูกอมฟักทองนะครับกินแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีเนาะเป็นเวลา10นาทีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้โอ้ได้จากหลายกิจกรรมเลยมันคือการเพิ่มอัตราการ drop นั่นเองครับ เมื่อเรากดรับ quest แล้วนะครับ ให้ดูด้านขวา quest กิจกรรมจะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วน quest นะครับไม่ได้มีการต่อสู้อะไรเลยครับ คือเขาจะให้เราไปเดินคุยกับ NPC ในเกมอะครับ เหมือนกับในช่วงเทศกาลฮาโลวีนที่จะมีเด็กแต่งตัวเป็นผีแล้วก็ไปเคาะตามประตูบ้านขอลูกอมจากผู้ใหญ่ใช่ไหมนั่นแหละมันประมาณนั้นเลยครับ trick or treat อะไรเงี้ยแล้วก็ทำ quest อยู่ในเนี้ยถ้าเกิดกดข้ามบทสนทนานะ ไม่ถึงนาทีเสร็จแล้วครับ ได้ของรางวัลฟรีๆไปเลย เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูเลยกันละกันครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิด 2 อันไปเลยละกันเนาะอันนี้คือมันมาจากกิจกรรมทั้งคู่นะครับเป็นไงครับ ได้รับของกันไปจุกๆ คุ้มค่ามากครับสำหรับการทำ quest ไม่ถึง 1 นาที นอกจากนี้ภารกิจประจำวันของเราอะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นรูปขวานใช่ป่ะ แต่ตอนนี้กลายเป็นรูปฟักทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปทำภารกิจต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการเช็คชื่อนะ การฆ่า monster การเข้าร่วม arena แล้วก็ลง dungeon ต่างๆอะเนาะขุดแร่ก็มีเสร็จแล้วก็ให้เดินหา NPC ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เราน่าจะมาได้หลายเมืองแล้วไงเพราะฉะนั้นแต่ละเมืองมันก็อาจจะมีตำแหน่งของ NPC อยู่ไม่เหมือนกัน ก็พยายามดูที่โลโก้เป็นหลัก พอหา NPC เจอแล้วก็กดคุยแล้วก็ซื้อของจากเขาได้เลยนะครับ ก็คือเอาฟักทองนี่แหละครับไปแลกนะครับ จะสังเกตเห็นว่ากิจกรรมของเกมนี้เนี่ยเราสามารถแลก costume ได้ฟรีๆตลอดเลยนะ รวมไปถึง item อื่นๆด้วย เพียงแค่ท่านผู้ชมขยันเล่นทุกวันนะครับทำตามภารกิจรายวันที่กำหนดก็ได้รับแต้มไปเลย วันละเป็นร้อย ไหนๆก็กลับมาที่เมืองแล้วนะครับ มานี่ด้วยนะครับที่เป็นรูปจอย มันจะมี NPC ชื่อโคโค่อยู่นะครับ คุยกับเขาได้เลยนะครับ แล้วเลือกข้อแรกครับ มันจะมีกิจกรรมเป่ายิงฉุบอยู่นะฮะ ซึ่งวันหนึ่งเล่นได้ 10 ครั้งนะครับ วิธีเล่นง่ายมาก เลือกก่อนเลย จะออกอะไรค้อนกรรไกรกระดาษ แล้วกดเล่น เสียตังค์1,000แต่ถ้าเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยได้ 50,000นะครับ คือแค่ท่านผู้ชมชนะแค่ครั้งเดียวต่อ 1 วันก็กำไรแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไง โอ้ อันนี้ผมเล่นไป 3 รอบชนะไปแล้ว 2 รอบนะ ผมจะลองออกกรรไกรรัวๆดูเลยดิว่าจะชนะกี่รอบ โอ้ชนะอีกแล้วเป็นไงครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดินมาอยู่ตรงนี้แล้วไม่เจอกิจกรรมนี้ก็แสดงว่าหมดเขตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ชนะอีกแล้ว ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับก็มีหลากหลายเหมือนกันเนาะอย่างเช่นรางวัล login ครับ7วันเนี่ยจะเห็นว่าได้รับ costume วันที่ 1 กับวันที่ 5 ซึ่งผมจะบอกว่าพอหมดอันนี้แล้วเดี๋ยวมีอันใหม่มาแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็แจกแบบนี้เหมือนกันเป็นคนละ costume กันครับ ส่วนคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับก็จะได้รับของฟรีเพิ่มไปอีกเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นเงินนะฮะ potion หินตีบวก แล้วก็พวก costume แต่ว่าอันนี้เขาให้เลือกนะ ว่าจะเอาริวหรือว่าชุนหลีเลือกได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยคือแมวเหมียว ก็เลือกได้เหมือนกันว่าจะเอาคนไหนตัวไหนครับ ส่วนใครที่มีกิลนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมกิล PVP 4 ต่อ 4 ด้วยนะครับมันจะได้รับแต้มกิลเอาไปแลกของพอดีผมไม่มีกิลไงก็เลยอาจจะ test อันนี้ไม่ได้นะครับ กิจกรรมต่อไปสะสมแตรรับ status ถาวรนะครับ คือแตรเนี่ยตี monster ทั่วๆไปก็ได้ แต่อาจจะได้ยากนิดนึงนะครับ พอเราได้มาแล้วเนี่ยไปที่คอลเลกชันนะครับ มันจะมีส่วนที่เป็น item ตรงนี้นะเนี่ยพวกแตรพวกเนี้ยได้มาก็คือลงทะเบียนเลยได้รับ status ถาวรเลยนะครับ หลายรายการ ซึ่งผมจะบอกว่ากิจกรรมอย่างเงี้ยก็มีมาเป็นระยะระยะเหมือนกันนะ และมันก็สามารถทำได้ไม่ยากจนเกินไปด้วยนะครับต่อมาอันนี้หลายๆคนน่าจะชอบตีบวกปั๊บรับ item วิธีตีบวกก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะก็คือเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับเลือก item อะไรสักอันนึงใช่ไหมแล้วกดเสริมแกร่งเนาะแล้วก็ใส่หินเข้าไปก็ตีบวกกันไปเลย จะติดไม่ติดก็อีกเรื่องนึงนะเพราะว่าตีขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ยมันมีไม่ติดด้วยถูกไหมอันนี้ต้องติดอยู่แล้วนะบวกหนึ่งตีบวกเสร็จแล้วดูด้านซ้ายบนเลยครับจะมีกิจกรรมพิเศษอยู่นะครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าตอนนี้เราตีบวกไปกี่ครั้งแล้ว ถ้าเกิดตีบวกครบตามที่กำหนดก็รับรางวัลกันไปเลยนะครับก็จะมีอยู่ 2 อย่างก็คือหินล้างคำสาป item นั่นเองบาง item มันมีคำสาปเนาะก็ใช้หินล้างก่อนนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ก็คือหินเสริมแกร่งหรือหินตีบวกเกราะนั่นเองครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอรีวิวกิจกรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้มีโอกาสกลับมาเจอกันได้ใหม่กับ Luna Origin นะครับ